กลายเป็นประเด็นร้อนระอุชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดสาวเบียร์ The Voice นะครับได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับเธอนะครับซึ่งช่วงหนึ่งของไลฟ์สดเนี่ยสาวเบียร์ก็ได้มีการกล่าวถึงพิธีกรชื่อดังรายหนึ่งนะครับที่มีลูกมีเมียแล้วได้ทักมาหาเธอนะครับซึ่งงานนี้หลายคนก็ต่างสงสัยกันว่าพิธีกรชื่อดังที่เธอกล่าวถึงเนี่ยคือใครกันแน่ก่อนที่ชาวเน็ตหลายคนนะครับจะพุ่งเป้าไปยังพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความทันทีเลยว่าเรื่องนี้มาถึงตนได้อย่างไรก่อนที่จะออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวนะครับโดยบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรตนนั้นได้ทักหาสาวเบียร์จริงแต่ว่าได้พูดคุยเรื่องงานเท่านั้นนะครับซึ่งถึงกับขั้นยอมสาบานเลยทีเดียวและล่าสุดนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยได้ระบุข้อความสั้นๆว่าเจอตัวแล้วพิธีกรดังมีลูกมีเมียกดหัวใจให้สาวเบียร์ The Voice บอกได้เลยว่างานนี้พีคมากๆเลยทีเดียวนะครับทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างฮาสนั่นทั้งโซเชียลเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยในช่วงหนึ่งในไลฟ์สดของสาวเบียร์ The Voice นะครับเธอก็ได้มีการทิ้งบอมลูกใหญ่ว่ามีพิธีกรชื่อดังที่มีลูกมีเมียแล้วได้ทักมาหาเธอพร้อมกับกดหัวใจให้อีกด้วยซึ่งหลังจากนั้นนะครับชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็ต่างพุ่งเป้าไปยังพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยจนงานนี้นะครับเจ้าตัวถึงกับทนไม่ไหวออกมาโพสต์ข้อความทันทีใน Facebook เลยว่าอ้าวไปไงมาไงมาคิดถึงกูละเนี่ยงานนี้นะครับทำเอาคนทั้งวงการและชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวและหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอโดยเจ้าตัวนั้นนะครับก็ได้ยอมรับว่าตนเคยทักไปหาสาวเบียร์จริงแต่พูดคุยเพียงแค่เรื่องงานเท่านั้นสาบานเลยว่าไม่ได้พูดคุยเรื่องชู้สาวเลยส่วนที่สาวเบียร์นะครับแฉบอกว่าน่ารักนั้นตนเองไม่แน่ใจแต่จะขอกลับไปดูก่อนกระทั่งล่าสุดนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใน Facebook อีกครั้งโดยได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆระบุว่าเจอตัวแล้วพิธีกรดังมีลูกเมียกดหัวใจให้สาวเบียร์ The Voice พร้อมกับเผยแชทนะครับที่มีการพูดคุยกับพิธีกรชื่อดังอย่างคุณป๋องกพลโดยในแชทนะครับทางด้านของคุณป๋องกพลเนี่ยได้เข้ามาถามคุณหนุ่มกรรชัยว่าไปกดไลค์ให้น้องเบียร์เหรอซึ่งทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะครับได้ยอมรับว่าใช่งานนี้นะครับทำเอาคุณป๋องกพลถึงกับแซวว่าเป็นเรื่องก่อนที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับจะบอกอีกว่าการกดไลค์เนี่ยใครก็กดปะวะซึ่งทางของคุณป๋องกพลนะครับก็ได้ตอบกลับมาว่ากูก็กดพร้อมกับบอกว่าก็น้องมันน่ารักซึ่งงานนี้นะครับทางเอาคุณหนุ่มกรรชัยนะครับถึงกับรีบบอกว่ากูแคปไว้แล้วมึงนี่เองพิธีกรมีลูกเมียกดไลค์ให้สาวจนงานนี้นะครับทางเอาคุณป๋องกพลเนี่ยถึงกับแซวกลับมาว่าไอ้น้องชั่วหาเรื่องให้กูซะแล้วก่อนที่คุณหนุ่มกรรชัยนะครับจะบอกอีกว่าเห็นว่ากดไลค์ให้หลายคนด้วยซึ่งงานนี้นะครับคุณป๋องกพลก็ได้สวนกลับไปว่าถ้ามึงเห็นก็แสดงว่ามึงก็กดเหมือนกันซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นแล้วฮาสนั่นกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว